สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Learning Space พื้นที่แบ่งปันความรู้และก็เรื่องราวดีๆนะครับสำหรับคนทำงานเพื่อการพัฒนาองค์กรธุรกิจและชีวิตที่ดีขึ้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพาคุณไปได้ไกลกว่านะครับหัวข้อที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะฮะในวันนี้ก็คือ 10 เหตุผลที่คุณควรสอนผ่านคอร์สออนไลน์ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเป็นเจ้าของคอร์สออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ท่านที่เกี่ยวข้องกับงานสอนอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นท่านที่เป็นวิทยากรนะเป็นอาจารย์นะครับหรือทำงานในหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้อง training นะครับฝึกอบรมจัดอบรมให้กับพนักงานนะฮะแต่ในที่นี้นะครับผมไม่ได้หมายถึง การพูดคุยในวันนี้จะมีประโยชน์กับ ท่านที่มีอาชีพเหล่านี้เพียงกลุ่มเดียวนะครับแต่ผมหมายถึงทุกๆคนนะครับที่ ต้องการที่จะเป็นเจ้าของหรือผลิตคอร์สออนไลน์ออกมาต้องการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ตัวเองมีสู่สังคม นะฮะและองค์ความรู้ที่ท่านมีนั้นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นองค์ความรู้ในเชิงวิชาการแบบวิชาการจ๋าเพียงอย่างเดียววิชาฟิสิกส์คณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้อง เป็นองค์ความรู้ด้านนั้นเพียงอย่างเดียวแต่สามารถที่จะเป็นองค์ความรู้ได้ ในหลายๆด้านนะครับผมขยายความตรงนี้นิดนึงท่านอาจจะมีความรู้นะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ปลูกต้นไม้อย่างไรให้มันเจริญงอกงามนะฮะ ปลูกผลไม้อย่างไรให้เจริญงอกงามนะครับการ ทำดินขึ้นมาให้เหมาะกับการปลูกต้นไม้เนี่ยซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่หาไม่ได้ง่ายๆนะครับถ้าหากว่าท่านมีองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ซ่อมรถนะทำขนมนะครับ วาดรูปวาดเขียนนะครับ คือมันสามารถที่จะไปได้หลากหลายนะครับเลี่ยมพระก็ได้นะดูพระก็ได้นะฮะสามารถทำออกมาเป็นคอร์สได้หมดนะครับไม่จำกัดนะครับสามารถทำออกมาเป็นคอร์สออนไลน์ได้หมดไม่จำกัดและมันจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการสร้าง ทรัพย์สินหรือ asset ให้กับตัวท่านเองนะฮะ พูดได้เลยว่านะครับตลาดคอร์สออนไลน์นั้นถือได้ว่าเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่นะแล้วก็มีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะหลักๆมาจากอะไร ก็มาจากการที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเข้าถึงในทุกๆพื้นที่นะครับในปัจจุบันนะฮะทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปยังแหล่งข้อมูลได้เท่าเทียมกันนะต่างจากสมัย เมื่อประมาณ10กว่าปี20กว่าปีที่แล้วเนี่ยอย่างแบบเรียกได้ว่า คนละด้านกันเลยนะครับคนละเรื่องกันเลยถ้าใคร เกิดในยุค ใช้ชีวิตในยุคเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่อินเทอร์เน็ตยังไม่มีหรือว่ายังเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะฮะตอนนั้นการติดต่อสื่อสารเนี่ยค่อนข้างทำได้ลำบากนะครับแล้วก็ไม่เหมือนกับสมัยนี้นะ ดังนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าหากถ้าเราเนี่ยต้องการเรียนรู้หรือพัฒนาทักษะในด้านใดก็ตามนะครับเราสามารถเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ได้แทบทุกอย่างแล้วณเวลานี้นะ แล้วก็จากรายงานของ Industry Report นะครับในปี 2017 เนี่ยเขาคาดการณ์ไว้ว่า ตลาด e-learning market เนี่ยนะครับจะมีขนาดเติบโตถึง 275.1 billion ดอลลาร์ภายในปี 2022 ซึ่งถือได้ว่ายังมี gap ที่จะเติบโตและขยายตัวได้อีกมากนะฮะ ตัวเลขตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเรามองเห็นนะฮะแล้วก็มองมันเป็นโอกาสนะครับโอกาสในการที่จะสร้างคอร์สออนไลน์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เรามีอยู่นะสู่สังคม จะถือได้ว่า มันอาจจะเป็นแหล่งรายได้อีกแหล่งหนึ่งที่ น่าสนใจนะฮะแล้วก็ เรา ควรที่จะเข้าไปทำการศึกษาอย่างจริงจังนะครับแล้วลองมองหาช่องทางในการสร้างคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเองดู การที่เราจะเป็นเจ้าของคอร์สออนไลน์นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีวุฒิการศึกษาใดๆ เพียงแต่ขอให้เรามีองค์ความรู้นะครับมีใจรักแล้วก็รู้จริงในสิ่งที่เราต้องการจะสอนแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรแบบเชิงลึกมากๆนะครับคุณก็สอนในส่วนที่คุณสามารถที่จะสอนได้ นะครับแล้วก็แก้ปัญหาได้หลักๆคือถ้าคุณสามารถนำพานักเรียนหรือผู้เรียนเนี่ยแก้ปัญหาในสิ่งที่เขามีปัญหาได้อันนี้ถือว่าคอร์สออนไลน์ตอบโจทย์ของมันโดยตัวมันเองแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่า เรายังไม่มีความมั่นใจนะครับว่าจะสร้างคอร์สออนไลน์ดีไหมแล้วมันจะได้ benefit มีผลประโยชน์อะไรหมายถึงว่าจะได้รับอะไรจากการเป็นเจ้าของคอร์สออนไลน์นะครับวันนี้ผมก็จะมีแง่มุมดีๆนะฮะมาพูดคุยกันนะครับเป็น10เหตุผลที่คุณควรทำการสอนผ่านคอร์สออนไลน์ มาดูกันนะครับข้อที่1สร้าง Passive Income การที่คุณสร้างคอร์สออนไลน์ขึ้นมา1คอร์สนะฮะ คุณสร้างแค่ครั้งเดียวนะครับแต่สามารถที่จะขายได้หลายๆครั้ง นะมันเหมือนคุณทำหนังขึ้นมาเรื่องเดียว แต่คุณสามารถที่จะฉายให้คนจำนวน100 1,000 10,000 1 ล้านคนดูได้ นะฮะ เปรียบเสมือนกับคุณกำลัง ทำงานหนัก คือทำงานหนักเพียงช่วงเดียวคือช่วงของการสร้างคอร์สช่วงของการอัดวิดีโออัดเสียงแต่พอคอร์สเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณก็นำไปขายบนโลกออนไลน์ ให้กับหลายๆคน นะมันจะต่างจากการสอนแบบคุณต้องเดินทางไปเจอตัวนะเจอตัวนักศึกษาเจอตัวนักเรียนเจอตัวผู้เรียนผู้ที่จะต้องมา รับความรู้จากเรานะครับการเจอลักษณะแบบนี้คุณจะต้องลงมือสอนใหม่ทุกๆครั้งทุกๆครั้งนะแต่หากภายหลังการขายคอร์สไปแล้วเนี่ยหมายถึงการขายคอร์สออนไลน์ไปแล้วนะ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือการดูแลนักเรียนการติดตามผลการตอบคำถาม ซึ่งทุกๆอย่างที่ผมว่ามาในที่นี้เนี่ยฮะ สิ่งไม่ว่าจะเป็นการติดตามผลการตอบคำถามการดูแลนักเรียนคุณสามารถทำผ่านระบบของคอร์สออนไลน์ได้แบบเรียกได้ว่าแทบจะ 100% ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณต้องการจัด community เล็กๆเพื่อนัดพบปะสังสรรค์แบบเจอตัวกันอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เหตุผลข้อที่ 2 ที่จะทำให้เรารู้สึกว่าคอร์สออนไลน์นี่มันมีประโยชน์แล้วน่าทำนะครับเหตุผลข้อที่ 2 นั่นก็คือ เข้าถึงผู้เรียนได้มากกว่าแน่นอนครับในโลกออนไลน์นั้นนะฮะคุณสามารถที่จะ ไปหาผู้คนได้หลากหลายนะครับคอร์สของคุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงผู้คนได้หลากหลายทุกเพศทุกวัยทุกคุณวุฒิ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานใดๆก็แล้วแต่นะฮะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้นะครับคอร์สของคุณเนี่ยสามารถที่จะ เข้าถึงและให้คุณค่ากับผู้คนได้หลากหลายกลุ่มมากนะฮะ ที่เขาต้องการองค์ความรู้ที่คุณมีนะครับดังนั้น มันไม่จำกัดครับ การจัดสัมมนาแบบออฟไลน์หรือว่าการจัดสัมมนาแบบเจอตัว คือก็มีแง่ดีนะครับในหลายๆอย่างก็คือได้เจอตัวกันได้พบปะกันได้เห็นหน้าค่าตากันได้ฟังเสียงได้เจอตัวจริง นะมันก็ ตอบคำถามตรงนั้นก็มันก็ชัดเจนแต่ว่าในขณะนี้ในปัจจุบันนี้นะครับการทำคอร์สออนไลน์นั้นก็สามารถที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เวลาที่เราไปเจอตัวกันเนี่ยแล้วเราสามารถทำได้คอร์สออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันยกเว้นต้องการจะเจอตัวแบบจับมือกันจริงๆอ่ะอันนี้ ก็ว่ากันไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรียกได้ว่าการเข้าถึงพลังของการเข้าถึงของคอร์สออนไลน์นั้นมีสูงกว่าคอร์สแบบออฟไลน์หรือจัดสัมมนาแบบเจอตัวแน่นอนครับ มาถึงข้อดีข้อที่3นะครับหรือประโยชน์ข้อที่3ของการ สร้างคอร์สออนไลน์นั้นก็คือบริหารจัดการง่ายครับ เพราะทำไมเพราะในการสร้างคอร์สออนไลน์นั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยมันจะมีระบบนะระบบในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นี่แหละ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น Udemy นะครับ Teachable นะของไทยก็อย่างเช่นที่เจ้าดังๆหน่อยก็ Skillane นะครับหรือต่างประเทศอีกเจ้าหนึ่งก็ Learn Worlds นะฮะอันเนี้ยเป็นต้นเลยนะฮะเป็นต้นยังมีอีกหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับที่เราสามารถเข้าไปเลือกใช้ได้ และในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ย คุณสามารถเข้าไปบริหารจัดการรายละเอียดของคอร์สแต่ละอย่างได้แบบ เบ็ดเสร็จอะเรียกได้ว่าแบบทุกๆอย่างอะไม่ว่าจะเป็นการรับเงินการจ่ายเงินนะการโอนเงินหาผู้สอนนะครับการรับเงินจากผู้เรียนนะหักบัญชีหักภาษีมันสามารถทำได้ในนั้นหมดเลยนะครับแล้วก็สร้างหน้าเว็บไซต์ก็สามารถทำได้มีหน้าขาย จะทำเป็นบล็อกส่วนตัวก็ได้นะครับปรับแต่งเมนูต่างๆเพิ่มลบวิดีโอโน่นนี่นั่นนะตอบคำถามผู้เรียนทุกอย่างที่ผมว่ามาและมากกว่าที่ผมพูดมาตอนนี้อีกนะฮะสามารถทำได้ผ่านระบบทั้งหมดแบบเรียกว่ามันเหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งอยู่ภายในนั้นเลยทีเดียวนะฮะ เหตุผลข้อที่4นะครับคุณสามารถที่จะสอนได้ทุกๆที่นะครับ แน่นอนนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีของการออนไลน์นะฮะคุณสามารถที่จะทำงานได้ทุกที่นะครับเพียงแค่มีคอมพิวเตอร์พกพา กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเผลอๆแท็บเล็ตเครื่องเดียวคุณก็สามารถสอนได้แล้วนะครับหากคอร์สคุณออนไลน์แล้วนะครับไม่จำเป็นที่ต้องมาปรับแต่งภาพอะไรให้มากมายคุณสามารถออนไลน์แล้วก็สอนได้แบบ 100% เลยนะหมายความว่า คุณไม่จำเป็นที่ต้องจำกัดสถานที่แล้วว่าคุณจะต้องทำงานที่บ้านหรือสำนักงานเพียงอย่างเดียว นะครับแต่คุณสามารถที่จะสอนได้ในทุกๆที่ที่คุณเดินทางไปที่ที่นั่น เหตุผลข้อที่5นะครับของการสร้างคอร์สออนไลน์ทำไมถึงต้องสร้างคอร์สออนไลน์นั่นก็คือ ไม่ต้องใช้กระดาษ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางใดๆทั้งสิ้น ในการทำคอร์สออนไลน์ขึ้นมาคอร์สหนึ่งนะครับคุณสามารถสอนผ่านวิดีโอนะครับผ่านไฟล์เสียงดังนั้น การใช้กระดาษเนี่ยมันไม่จำเป็นนะฮะตัดเรื่องนี้ไปได้เลยนะ ไม่ต้องเดินทางด้วยนะครับอยู่ที่บ้านสอนที่บ้านนะครับนักเรียนก็อยู่ที่บ้านเรียนที่บ้านนะครับเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาต้องการไปเรียนในร้านกาแฟก็เรียนได้นะครับไม่ต้องส่งเอกสารใดๆยกเว้นแต่ว่าคุณต้องการจะส่งเอกสารเป็น paper ให้เขาคุณก็ทำได้นะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ย ในการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้หมดนะครับอย่างเช่นเอกสารเนี่ยคุณอาจจะทำเป็นไฟล์ PDF นะครับแล้วก็ อัปโหลดไว้บนระบบคอร์สออนไลน์แล้วก็ให้นักเรียนมาดาวน์โหลดออกไปอ่านอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับโอเควันนี้เราก็มาพูดถึง5เหตุผลแล้วนะครับของการที่ ควรที่จะทำคอร์สออนไลน์ขึ้นมาและการที่ควรที่จะเป็นเจ้าของคอร์สออนไลน์ขึ้นมาสักคอร์สหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยสร้างคอร์สออนไลน์เลยเดี๋ยวใน episode หน้า episode ถัดไปนะครับเราจะมาต่อกันอีก5เหตุผลที่คุณควรสร้างคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะฮะผมมั่นใจนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าท่านเห็นว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ เว็บไซต์ learning.co.th สามารถฟัง podcast นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน SoundCloud Podbean Facebook Fanpage และช่อง YouTube นะครับชื่อว่า Learning Space ได้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพาคุณไปได้ไกลกว่านะครับสวัสดีครับ